ไปที่จันทบุรีนะครับเป็นประสบการณ์เฉียดตายเมื่อหนุ่มคนหนึ่งกินแซลมอนแล้วใส่วาซาบิเยอะเกินไปสำลักชักตาเหลือกหมดสติคาที่ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในจังหวัดจันทบุรีนะครับสองสามีภรรยากินอาหารกันอยู่ดีๆฝ่ายชายเกิดหงายหลังหมดสติไปจนภรรยาและเจ้าของร้านต้องเข้าไปช่วยกันทุบที่หลังจนทำให้มีสติกลับคืนมานะครับหนุ่มรายนี้เล่าว่าใส่วาซาบิมากกว่าที่เคยกินทำให้จี๊ดขึ้นสมองจากนั้นไม่รู้สึกตัวอีกเลยเมื่อมาดูกล้องวงจรปิดถึงกับตกใจไม่คิดว่าจะสำลักรุนแรงและอันตรายได้ขนาดนี้ฝากเตือนไปยังคนที่ชอบกินวาซาบิกินแค่ในปริมาณที่รับได้มิฉะนั้นอาจจะเกิดให้เป็นอันตรายแบบนี้ได้นะครับ